สวัสดีจ้า มืดบ่พี่น้อง <laughs> ข่อย โอเค มื้อนี้จะมาส่วนเฮ็ดปลาแดก <coughs> สิมาส่วนเฮ็ดปลาแดกเนาะจ้ะเนาะ พอดียายแนนไปเจอปลามา ยายแนนไปเจอปลามาเนาะจ้ะเนาะ ปลามันก็กิโลละถูกๆเนาะจ้ะเนาะ กิโลละ 10 11 ยีรา 10 ยีราก็ประมาณหยังก็ อาจจะสกปรกแน่เด้อจ้ะเนาะ เพราะว่ายายแนนขูดเกล็ดปลาอยู่ตรงนี้ 10 11 ยีรา 10 ก็ประมาณ 4 40 รวมกันเลยประมาณ 50 60 บาทเนี่ยเนาะจ้ะเนาะ 60 บาท ปลามันก็มาอยู่นี่ ถ้าเกิดเฮาสิไปเฮ็ด เฮาสิใส่ปลาอิหยัง เฮาก็ใส่ปลาตัวนี้ เนื้อมันจะแข็งแน่เนาะจ้ะเนาะ เนื้อมันจะแข็งแน่ เนื้อมันจะบ่เละ เวลาที่เฮาหมักนานๆ ข้ามปีหรือว่า 2 ปีมันจะบ่เละเนาะจ้ะเนาะ ยายแนนก็เลยใส่ปลาตัวนี้ ในช่วงที่เขามา ยายแนนก็จะมาเจอ ยังจะซื้อมาไว้จั่งซี้ล่ะจ้ะ กินอีหลีจ้ะ <laughs> กินไปนำ โซไปนำ เว้าไปนำ เฮ็ดไปนำเนาะจ้ะเนาะ ยายแนนก็สิมาเฮ็ดเบิ่งว่า สะใภ้ตุรกี อันนี้คือไลฟ์สไตล์ของข่อยเด้อจ้ะเนาะ มันเป็นจั่งซี้ล่ะ ข่อยบ่ได้เก๊กเด้ว่า อันจั่งซั้นจั่งซี้ ข่อยเฮ็ดตรงๆ คือในโต คือโตข่อยเนาะจ้ะเนาะ เฮาเฮ็ดปลาแดกไว้ถ้ากิน เฮาหมักไว้จั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ ยายแนนก็สิมาบอกว่า เอ๊ะ หมักจั่งใดเนาะ มันจั่งสิหอม มันจั่งสิเป็นคือจั่งปลาแดกบ้านเฮาจ้ะเนาะ ปลาแดกข่อยแซ่บเด้พี่น้อง อีหลี ข่อยบ่ได้คุยเด้ หมู่เจ้า ถ้าเกิดหมู่เจ้าอยากคุย หมู่เจ้าอยากมาซิม เจ้าต้องมาซิมอีหลีเด้อ ข่อยบ่ได้คุยเด้พี่น้อง ปลาแดกข่อยแซ่บ แต่ว่าข่อยเฮ็ดกิน เฉพาะกิน เพราะบ่ได้ซื้อเขา เฮาบ่ได้ซื้อ เฮาก็เฮ็ดกินนะจ้ะเนาะ เวลาที่เฮาเจอปลาถูกๆ เนี่ย เฮาก็ไปซื้อมา มาเฮ็ดมาขอดเกล็ด อันนี้ก็มาขอดเกล็ดปลานะจ๊ะเนาะ อยู่ อันนี้คือเรื่องจริง คือยายแนนเฮ็ดจั่งซี้ ข่อยขอดเกล็ดปลาข่อยจั่งซี้ แต่ว่าที่แม่แนนมายืนคุยมายืนเว้าก็ทำนองที่ว่า ถ้าเกิดมาอยู่นี่ใส่ปลาอีหยังนะ เฮ็ดปลาทะเลมันเฮ็ดเป็นได้บ่ เฮ็ดเป็นได้ค่ะ เฮ็ดได้ แต่ว่ายายแนนสิบอกเคล็ดลับว่าเจ้าสิเฮ็ดจั่งใด จั่งให้มันคือปลาแดกบ้านเฮา จั่งสิให้มันเป็นกลิ่นหอม จั่งสิให้มันแซ่บเนาะจ้ะเนาะ ยายแนนก็โทรศัพท์สั่งฮำเขามากิโลหนึ่งค่ะจ้ะเนาะ คนที่ไปซื้อฮำก็คือผัวนี่แหละค่ะ <laughs> ผัวไปซื้อฮำให้กิโลหนึ่งค่ะเนาะ ให้ลาวไปซื้อให้เนาะจ้ะเนาะ พอดีลาวไปข้างนอก ยายแนนก็จะขอดเกล็ด ขูดเกล็ดปลาไปนำ เว้าไปนำ แต่ว่าก็เฮ็ดไปแล้วละครึ่งหนึ่ง แต่ก็อยากสิเว้า หลายก่อนเฮ็ดนะจ๊ะเนาะเพราะว่าบ่ได้เจอกันนานต้องขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเนาะ FC ทุกท่านยายแนนต้องขอโทษขออภัยเนาะยายแนนน่ะ เข้าเฟซบ่ได้แล้วก็เข้า YouTube บ่ได้แล้วก็เข้าหลายอย่างบ่ได้เพราะยายแนนน่ะ โฆษณามันมารบกวนหลายยายแนนก็เลยต้องถอดออกเบิดซุอย่างแล้วก็ re-up ใหม่พอเฮา re-up ใหม่เสร็จปุ๊บมันก็ต้องใส่ ต้องเข้าใหม่บ่ว่าสิเป็น YouTube หรือสิเป็นหยังก็ตามบัดนี้ยายแนนเข้ารหัสผิดกับ YouTube เนาะจ้ะเนาะมันก็เลยเข้าบ่ได้ยายแนนก็เลย บ่ได้ตอบคอมเมนต์อย่าถือโทษโกรธกันเนาะจ้ะเนาะมันอาจจะมีเรื่องจำเป็น เห็นบัวแดงครับพี่น้อง บัวแดงแสลงใจเด้อเพิ่นเด้ <laughs> บัวแดงแสลงใจนะจ๊ะเนาะ ยายแนนเข้าบ่ได้เฟซเนี่ยยายแนนก็เพิ่งเข้าได้จ้ะยายแนนก็เลยต้องขอโทษขออภัยหลายๆนะจ๊ะ ข้อยสิมาถามหมู่เจ้า ข้อยสิมาถาม FC หลายๆคนเนาะ เจ้าคุยกันกับหนุ่มบ้านนี่เจ้าคุยกันจั่งใดคือ3วันดี4วันไข้2วันเลิก3วันคบ6วันจบ แม่นบ่ หมู่เจ้าคุยภาษาหยัง ข้อยบ่ได้ว่าเจ้าบ่ดีเด้ ข้อยบ่ได้ว่าเจ้าบ่ดีข้อยบ่ได้ว่าหมู่เจ้าคุยบ่รู้เรื่องอิหยังก็ตาม แต่ว่าข้อยอาจจะติหนุ่มบ้านนี่ ค่อนข้างอารมณ์ร้อนค่อนข้างเอาแต่ใจ ค่อนข้างที่จะคิดในแง่ของตัวเองบ่ฟังเหตุผลของคนอื่น แต่ว่าบ่ได้ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็บ่แม่นว่าหนุ่มที่บ้านนี้ 100% เป็นอย่างที่ยายแนนพูดไม่ใช่ค่ะ ถ้าเกิดท่านโชคดีท่านก็เจอคนดีแล้วจ้ะเนาะ แม่นบ่ถ้าเกิดจันโชคบ่ดีเจ้าก็มาเจอ อันแบบที่3วันดี4วันไข้5วันเลิก6วันจบ1เดือนต่อมาคบกันใหม่2เดือนต่อมา คุยกันอีก3วันแล้วก็เลิกแล้วจบกันบล็อกกัน อีกอย่างก็ประมาณอาทิตย์ต่อมาเปิดบล็อกใหม่คุยกันใหม่เนาะจ้ะเนาะ FC บางท่านก็บอกโอ้ยพี่แนนหนูคุยกับหนุ่มบ้านนี้อยู่เด้อจ้าหนูก็เลยอยากติดต่อพี่แนนอยากคุยติดต่อมาบ่ได้เอ่ยชื่อบ่ได้ระบุผู้ใดคุยไปคุยมาเสร็จปุ๊บอ่ะพี่แนนหนูเลิกกันแล้วเอ้าเจ้าคือเลิกกันไวแท้โปรโมชั่นเจ้าคือเบิดเร็วแท้เป็นยังไงเนาะยายแนนก็บ่ได้ถามรายละเอียดแต่ว่ายายแนนก็อยากรู้ว่าคุยกันจังไดเนาะหมู่เจ้าคุยกันจังได ผู้ใดบ่ดีหรือว่าหนุ่มบ้านนี้มันยี่ยวนหรือหนุ่มบ้านนี้มันเป็นจังไดข้อยบ่ฮู้ ข้อยก็อยากฝากไปบอกหนุ่มบ้านนี้แล้วเอาภาษาข้อยไปแปลเลย เจ้าเฮ็ดให้เขาแบบ ให้มันเป็นแบบอย่างเบิ่งให้มันเป็นแบบอย่างถ้าอุ้ยหนุ่มบ้านนี้ดีคักผู้ใดก็อยากได้นิสัยดีพูดจาเพราะให้เกียรติผู้หญิง เอาตามใจหรือว่าเป็นคนที่อารมณ์เย็น ก็คือบ่ให้เขาเนี่ยมันชื่นชมแน่นะเนาะ เว้ายามใดก็คือ หนูเจ็บปวดมากพี่ หนูพอแล้ว หนูเหนื่อยแล้ว พี่ หนูจะเลิกหนูก็เลิกไม่ได้ แต่ละคนเนาะค่ะเนาะ แต่ละคนว่ามา หนูจะเลิกก็เลิกไม่ได้ หนูเจ็บปวด หนูปวดร้าว แต่ว่าเวลาที่หนูจบ หนูกำลังจะเดินเส้นทางใหม่ เขาก็กลับมา มาเริ่มใหม่ โอ้ย ยายแนนก็อยากสิบอกท่านว่า ก็อยากสิบอกท่านว่า ถ้าเจ้าจะคิดว่าการทะเลาะ ตบจูบ เลิก หรือว่าทำให้ปวดร้าว แล้วก็ทำให้ค้นหา หรือว่ามันเป็นความรักที่แท้จริง มันบ่แม่นค่ะ ถ้าเกิดคนที่เขารักเราจริงน่ะ เขาบ่เฮ็ดให้เฮาเจ็บปวดนะจ๊ะเนาะ เขาจะไม่ทำให้เราเจ็บปวด เขาจะบ่ทำให้เฮาเจ็บช้ำ เขาจะพูดในสิ่งที่เขาต้องการจะพูด เขาจะบอกรัก เขาจะบอกชอบ เขาจะบอกภูมิใจในโตเฮา ฉันชอบเธอตรงนั้นตรงนี้นะ เขาจะบอกตรงๆ เขาจะไม่มาต้องมาทำให้เธอปวดร้าว เขาจะไม่ทำให้เธออย่างงู้นอย่างนี้นะ ทำตามเกมฉัน มันไม่ใช่เกม ความรัก love is not game แม่นบ่จ๊ะ ความรักไม่ใช่เกม ความรักมันเป็นความรักที่จากใจที่ไปเจอ FC บอกว่า เออ หนูรักเขานะพี่แนน เราคุยกันมานานแล้ว เออ คุยไปคุยมา คุยไปกับพี่แนน หนูอย่างนี้ เออ ให้ความปรึกษา สักพักหนึ่งหนูเลิกกันแล้ว อ้าว Why so easy you are finished? What happened? What's wrong? What's wrong? เกิดอิหยังขึ้นกับหมู่เจ้า ยายแนนก็บ่อยากให้เจ้าว่า เวลาที่เฮาจะคุยกับผู้ใดสักคน เวลาที่เฮาจะทักกับผู้ใดสักคนน่ะ ถ้าเกิดเจ้าบ่ได้ให้ใจเขา ถ้าเกิดเจ้าบ่ได้ฮักเขา หรือว่าถ้าเกิดเจ้าบ่ได้มีใจให้เขาน่ะ เจ้าบ่ต่อความยาวสาวความยืดดอก แม่นบ่พี่น้อง หรือว่าถ้าเกิดคุยมาเสร็จปุ๊บ ถ้าเกิดเจ้าบ่ถูกสเปคเขา ถ้าเกิดเขาแชทมาหน้าตาโปรไฟล์แล้วเปิดกล้อง ถ้าเกิดเจ้าบ่ถูกสเปคเขา เขาทักมาสองครั้งจะบอก เออ ฉันบีซี่ กูมีงาน อย่ามาโทรหากูบ่อย แม่นบ่พี่น้อง แม่นบ่ แม่น เจ้าต้องยอมรับแม่นบ่ อีหลีแม่นบ่ เจ้าก็ต้องว่า เออ เออ ฉันบีซี่นะ เพราะว่าบ่ถูกใจเจ้า แต่ถ้าเกิดถูกใจเจ้า หน้าตาโอเค โอเจไม่โอเค คำพูดคำหวาน ทุกสิ่งทุกอย่างโอเค my spec my style หมู่เจ้าก็ต้องเสียเวลาคุยเขา บัดนี้เวลาที่เจ้าคุยไปคุยมาเสร็จปุ๊บ ที่เจ้าให้ใจ ให้ความรัก ให้ฟีลลิ่ง ให้สิ่งทุกอย่าง ถามว่าฟีลลิ่งเจ้าให้เบิดบ่ บ่ให้เบิดดอก เจ้าอาจจะให้สัก 50 30 40 แต่ว่ามันก็เสีย มันเสีย control yourself มันเสียความรู้สึกที่เจ้าให้ มันเวลาที่เฮาจะเก็บมาคืน เฮาพยายามกู้เก็บมาคืน เวลาที่เขา feel bad talking bad หรือว่าบ่อยากสิกับจอยกับเฮาต่อไป เฮาพยายามที่เก็บกู้ความรู้สึกเฮามาคืน ที่เก็บมาใส่ใจตัวเองเนี่ย แต่หารู้ไหมว่าเฮากำลังที่กู้คืน การกู้คืนบ่แม่นว่ากู้คืนมื้อเดียว สองมื้อ สามมื้อ มันบ่แม่น มันก็ต้องใช้เวลา กว่าเจ้าจะไปส่องเขา โอ้ย เขาเฮ็ดอิหยังอยู่น้อ แม่นบ่ มันเฮ็ดหยัง โอ้ย มันคืออ่อนคักแท้ มันคุยกับผู้ใดน้อ คิดไปเอง หมู่เจ้าก็คิดไปเอง แม่นบ่จ้ะพี่น้อง มันเจ็บ มันปวด แม่นบ่พี่น้อง เอฟซีข่อยหลายคนน่ะ ข่อยอยากให้หมู่เจ้า โอ้ เขาเรียกว่าหยังก่อน อย่าเปิดใจรักไปร้อย เผื่อใจเจ็บ เขาเรียกว่าเผื่อใจเจ็บ เผื่อใจเจ็บ การเจ็บเนี่ย มันก็ทรมานเด้พี่น้อง แม่นบ่จ้ะเนาะ บัดนี้ เวลาที่เฮากำลังทำใจได้ เออ ทำใจได้แล้ว ฟื้นขึ้นมาได้แล้วนะ 80% ฉันกำลังจะเดินไปข้างหน้า ฉันกำลังจะคุยกับหนุ่มชาตินั้นชาตินี้ อ้าว เข้ามาอีกแล้วพี่น้อง เธอลืมฉันใช่ไหม ฉันน่ะมีงาน ฉันมีงานนะ ฉันติดงานตรงนั้นตรงนี้ ฉันเป็นงานรับราชกงราชการ หรือว่าเป็นหยังก็ซ่าง มันติดต่อผู้ใดบ่ได้ ว่าไป ห่ามึงนี่ แสดงดีเหลือเกิน แม่นบ่พี่น้อง แสดง ก็เฮ็ดให้อันนี้ก็กลับมา โอ้ย ใจกูกำลังสิตัดได้ ก็ตัดบ่ได้พี่น้อง ก็ต้องกลับมาคุยกับเขาอีก อีหลีบ่ งานหนักงานเมื่อยบ่ แม่นบ่พี่น้อง มีเด้อ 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 เอฟซีข่อยมีเด้อเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้ก็กลับมาคุยกันใหม่ 3 วันดี 4 วันไข้ บางครั้งทั้งวันเขาส่งข้อความเดียว เฮาก็รอเขาไป ใครเจ็บ เจ้าเจ็บแล้วเจ็บอีก เจ็บแล้วเจ็บอีก เป็นหยังหนุ่มบ้านนี่คือบ่เป็นแบบอย่างให้คนอื่นเห็น เป็นหยังหนุ่มบ้านนี่คือบ่ทำตัวดีๆ ให้คนอื่นเขาชื่นชม เป็นหยังหนุ่มบ้านนี่คือบ่ทำตัวแบบทำนองที่ว่าเป็นแบบอย่างที่น้องที่ว่าอยากเอาแนวมึงไว้เด้ ตาก มึงบ่ให้กู กูตากแห้ง เอาแนวมึงไปปลูกก็ได้ เป็นหยังคือบ่เฮ็ด แต่ทำไมต้องทำให้แต่ความเจ็บปวดปวดร้าว อยู่ไปทำไมไม่มีความสุข อยู่ไปด้วยแล้วทำไมมีแต่เรื่องแต่ราว อยู่ไปแล้วทำไมต้อง ปัญหามันมี แต่ในบางครอบครัวเขาก็เพอร์เฟกต์อะไรก็มี ไม่ได้ใช่ว่าอยู่กับหนุ่มบ้านนี้แล้วจะทุกข์ทุกคน ไม่ใช่นะคะ แยกแยะค่ะ บางท่านก็ทำนองที่ว่าอยากจะสุขทำไมไม่สุข อยากจะสุขให้สุด แต่ทำไมไม่สุด ผัวฉันพาเที่ยวพากิน แต่ทำไมฉันถึงยังสุขไม่สุด เพราะฉันยังระแวงเธออยู่ ปล่อยได้ไหม ปล่อยไม่ได้ คุณกล้าปล่อยไหม คุณปล่อยไม่ได้ เพราะคุณต้องรู้ตัวตนของแฟนคุณดี แม่นบ่จ๊ะเนาะ คุณต้องรู้ตัวตนของแฟนคุณดีว่าทำไมคุณถึงไม่ปล่อยเขา ทำไมคุณถึงไม่อะไรกับเขาแล้วจ้ะเนาะ อย่าฟ้าวเลยจ้ะ ทั้งหมดทั้งมวลก็ว่าไปนะพี่น้อง หาเรื่องมาคุย หาเรื่องมาเว้า หาเรื่องมาเล่านะจ๊ะเนาะ ทำเป็นว่าจะมาเฮ็ดปลาแดกขวดนะจ๊ะเนาะ <laughs> ยายแนนก็บ่มีหยังดอก ยายแนนบ่อยากให้ผู้ใดเจ็บ บ่อยากให้มีความรู้สึกแสดๆ บ่อยากให้มีความ อิหยังก็เขาเอิ้น มีความที่ผิดหวังหรือว่าหดหู่ เวลาที่เราจะคบใครคุยใครสักคน เฮาก็อยากให้ท่านมีความสุข ท่านมีทำนองที่ว่าแบบ มีความหวัง หรือว่าความหวังนั้นมันเกิดมาเป็นจริงเนาะจ้ะเนาะ บ่แม่นว่าโควิดมาทุกสิ่งทุกอย่างหวังเฟล มันก็บ่แม่นเนาะจ้ะเนาะ ที่จริงการมีโควิด ถ้าเกิดคนที่เขาจะฮักเฮา จะเอาเฮา มันบ่มีปัญหา มันไม่ใช่ปัญหาค่ะ แต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าใจคุณนิ่งหรือเปล่า ใจคุณคุยกับคน คุณคุยกับคนอื่นมากไปหรือเปล่า คุณคุยกับใครซ้อนหรือเปล่า ไม่ใช่คุยแค่ฉันคนเดียวเนาะจ้ะเนาะ ก็อยากให้ท่าน ให้ผู้หญิงไทยของเฮานำกัน หรือว่าให้ทุกๆคนเนี่ย ตามทำนองที่ว่ารักเผื่อเลือก บ่อยากให้เจ้าว่าคบสักห้าคน สี่ซาห้าคน บ่แม่น แต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่เลือก ในวันหนึ่งที่ฉันคบคุณคนเดียวแล้วคุณไม่เลือก แล้วใครเจ็บ คุณเป็นคนเจ็บแม่นบ่จ๊ะเนาะ ก็ธรรมดาแม่นบ่จ๊ะเนาะ ธรรมดาเราเคยเจ็บ เฮาเคยผ่านความเจ็บ เฮาเคยผ่านความเจ็บปวดรวดร้าว เฮาเคยผ่านเรื่องนี้มันมาแล้ว เฮาก็อยากสิให้เป็นบทเรียน แต่ข้อยมาอยู่เนี่ย ถามว่าข้อยสิมาเชียร์ 100% บ่หนุ่มบัดนี้ ข้อยก็บ่กล้าเชียร์แล้วเนาะ ถ้าเกิดข้อยเห็นแบบนี้แม่นบ่พี่น้อง ข้อยก็อยากให้หมู่เจ้า ข้อยก็สิส่งข้อความบอกหมู่เจ้าทำนองที่ว่าใจเย็นๆ คบให้นานๆ คุยให้ลึกๆ แหย่เขาเยอะๆ ถ้าเกิดเฮาแหย่เขาในบางสิ่งบางอย่าง ถ้าเกิดเขาทนบ่ได้ เขารับเฮาบ่ได้ เขาก็จะชวนทะเลาะแล้วเลิกไปเอง ก็หมายความว่าเขาไม่ใช่ค่ะ เฮาจะได้เดินเส้นทางใหม่ หรือว่าไปเรียนรู้คนใหม่ หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปหาสิ่งใหม่ๆ ดีกว่า บ่จำเป็นต้องมาเสียเวลาเนาะจ้ะเนาะ แม่นบ่ เจ้าสิมาเสียเวลาอยู่บ่ ให้ข้อยถามเจ้าแหน่ เจ้ามักอยู่บ่ ตบจูบ ตบจูบ 3 วันดี 4 วันไข้ 5 วันเลิก 6 วันบล็อก 7 วันเปิด แล้วก็มาคุยกันใหม่ แล้วก็บ่ให้ความหวัง แล้วก็บอกว่าฉันไม่มีความหวังนะ ฉันไม่ให้ความหวัง เจ้าสิมากล้ามาเสียเวลาแม่นบ่พี่น้อง บ่มีผู้ใดเสียเวลานำแม่นบ่จ้ะเนาะ เลือกให้ดีค่ะ เพราะว่าเฮามีสิทธิ์เลือก ในช่วงที่คุณมีสิทธิ์เลือก เลือกให้ดี เลือกคนที่ใช่ เลือกคนที่คู่ควร เลือกคนที่เจ้าเบิ่งแล้วมันใช่ เลือกเขาให้ดีนะจ๊ะเนาะ คนไหนที่ ถ้าเลือกแล้วก็ขอให้ท่านสมหวังนะจ๊ะเนาะ มาชวนหมู่ชวนเว้าคุยทำท่าว่าสิเฮ็ดปลาแดกเด้อพี่น้อง แต่ว่าข้อยก็สิมีภาพประกอบให้เบิ่งอยู่เด้ นี่คือไลฟ์สไตล์ของสะใภ้ Turkey นะจ๊ะเนาะ สะใภ้ Turkey แบบยายแนน นี่คือไลฟ์สไตล์ นี่คือครัวบ้านข้อยแบบนี้นะ น้อยส่ำนี่นะ เฮ็ดหยังได้ทุกสิ่งทุกอย่างจ้ะเนาะ โอเคนะจ๊ะเนาะ คลิปนี้อาจจะมีนิดๆหน่อยๆ ยายแนนมาทักทายท่านซื่อๆ ยายแนนอยากจะมาขอบคุณทุกท่านที่ยังติดตาม ที่ยังให้แรงกำลังใจเนาะจ๊ะเนาะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่าน แรงกำลังใจหรือว่าสิ่งดีๆที่ท่านยื่นให้ ก็ขอให้กลับไปหาท่านร้อยเท่าพันเท่า ขอให้ท่านได้มีความสุขร้อยเท่าพันเท่าที่ท่านยื่นมาให้ยายแนนเนาะจ๊ะเนาะ คลิปนี้ยายแนนก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่าน ดูแลตัวเองเนาะจ๊ะเนาะ ปลอดโรคปลอดภัยทั้งครอบครัว มีความสุขกับชีวิตเนาะจ๊ะเนาะ สวัสดีจ้า